ต่อไปบทสวดมหาสมัยสูตร บทสวดที่สิบสี่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัฏมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสังทิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆสายอัตโคจตุนังสุทาวาสะกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิขยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิรัตมิง มหาวะเนหะตามภิกขุสังเคนะสังทิงปัญจมัคเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพพิเหวะอรหันเตหิทัสทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะ ภิกขุสังฆสายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกาเมยามะอุปสังกามิวาภควโตสันติเกอิมปติกาคาถาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริสัมมันชิตังวาเทหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะสเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวาสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปัตตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตัง อภินวาเทวาอเกกามันตัง อาจังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังอาคาสิอภาสิ มหาสมโยภะวันนิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาหิมัง ธรรมะสมยังทักขิตายะปะปะอปะราชิตาสังคันติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ภิโคภิโล ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังกังสุสารถีวเนตานิคะเฮวาอินทายานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชวาคีลังเชวาปริคังอินทคีลัง โอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตุสุสุนาคาติ อัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายา ยังปริปูเลสันติติอัตโคปลาเทวภิกขุอมันเตสีเต เยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตังโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆสะ เยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตานาคปัจจุปนังสตาวาพหิทลาวา โอสาลิกัมวาเตสัมปีไมหังเอตระเอตระหิ สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ เสยยะถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติอนาคะตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิ เทวกายานังอันอิมานิเทสิกสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาวุกังนะนะสิโลทะกะ ภาสิสามิติเยวังพันเตติโตเต โขภิกขุภควโตปัจจัยโสสุภควาเอตทะโวจะ สีโลกัมมนุสกัสสามิยถาภูมาถาสถิตาสิเยสิริสิริคันธพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโสหะมังสาภิสัมพุโน โอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลาเปตัญเยปัญจ พินโยปัญจสเตยันวาวะเนกเปวะตัตเวอาตโตมันจยิสัทธาสวเกสารเนระเต เทวกายาภิกัญจาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะปามะกะลุงสุวาพุทธสะ สารนังเตสัมเป เตสัมปาตุลาหูยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกทัสสะสะ มัคทักสุงหาสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหสสานัง อมานุสานะมัทักสุงอเปเกนันตมัคทักขุงทิสาสัพพาปุพาหุงสัพเพเตจะสัพพังอภิญญายะวะวะขีวานะเตกุมาตโตมันจยิสัสสะ สาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหินุป อนุบุพสโล สัตตหัสสาวายคานาภุมมากเปรัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิจุนังสมิติงวนัง อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิจุนังสมิติงวนัง โมทนาภิกามุงภิจุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิจุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสะสหัสสะหะ ยักขา อนัตตลักวันทนิโยอิทิมันเน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชคหิโกเวปุสัสสะ ปัสสานิเวสนัง ภุมพิโลราชาคหิโกเวปุสสะนิเวสนัง พิยาเนนังสมัตตาสตาหัสสังยะขานันปยิรูปูสเป อยู่ภุมพิโลกูรชะหะโก หิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชา ตะรัตตะรัตโทปสาสติคันทพา นาง อิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิสหัสสะสะโอ อิทินามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนะจทิสังราชาวิรูโนตปสาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอิทินามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมจทิสังราชากุวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิปัสสะ หาโวอิทิมานา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง วิคู กินคูให้วิส ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรู อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูโขปักษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังละทิสังรัตตะรัตโททักขิน ทักขิ เนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขอุเวโรอนุตังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทัตถสมานาอาจังโสวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจ นิกาสัทธามายากุเวนทุกเวนเกณทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามัตโตจะเทวะสูโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจเลจะราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภวิสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพสัสสะตะลาอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนารัฐทัถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสห สาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัทธปัตตาจิลาสุปนาอิติเตสมังอภยันต ทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปยาหยันตานาคาสุปนาสาระนะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาละโตวาสะ วัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชาจะ มหาพินมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมุจีสหสตัจจะจะภลิปุตตานังสัมเพวะ สัมเพเวโลจนามกาสันในหิวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมาโยธานิพันทันเตวิชูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทโวปัทวีจะ เตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยะสาสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตถวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทูเวยามาจันทักสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักชิตาสุริยสุปนะ ปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักชิตานักขันตานิปุรักคิวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวะสาวโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวนิโนชิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูอัฏฐาคูสาภูเทวาชาลมะขิสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวะสะ วาสะวะเนชิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวนิโนชิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโนยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขีทาปทูสิขาอาคูมโนปตุอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหาโลโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลาคะมหาปาลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนมุทวานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาละคชามัทธมัสสกาจะยัสสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนมุทมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามาอัฏฐกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสถาทาโชตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนมุทมานาภิกามุภิกษุนังสมิติงวนัง ลัทธิเกเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจเลทะสะทิสาสหะปวุฒชาติมะคีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคะละตังนาคังจันทวะอจิตาติตัง สุลันมาปรมัตโตจะปุตตาอิทมะโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะลัมมะโลกานังมหาลัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพินมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปันเจกะวะสะวัตติโน เตสัจจะ มัทธะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตเสนเทเทเวจลัมมะเกมะละเสนาอภิกามิปัจจะกัตหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจจิถะโกจินัง อิติทัสสะมหาเสโนกัญญะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกันวานะเพระวังยัตถาปวุ สะโกเมโคธานะยันโตปวิชุโกตถาโสปัญจุทาวันติสังกุโลอสยังวเส ตันจะสัมพังอภิญญายะวะขีวานะจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสาวเกสารเนละเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจัปปะอปปะมะกะลุงสุวาพุทธศาสารนังเวตาลาเคหิปะกะมุงเนสังโสมันปิอิชยุง สัมเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตนิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริธิติมะติเตโชชละสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญะปุญญาธิกาลสะสัมพันตลายะนิกาวะนิวาลนะสมัตถะสะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัคทิงสะมหาปุริสะ ลักขณานุภาเวนะอสียานุพยัญชนานุภาเวนะอัจจุตละสะตะมังคลานุภาเวนะฉัมพันนะ ลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปะรามิตานุภาเวนะทัสสะอุปาละมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาลมิตานุภาเวนะสีสะละ สีสะ ศีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยเกยะธัมมานุภา เวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธาลาธานุภาเวนะนวโลกุตตะธัมมา นุภาเวนะอัจจังขิกะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัญญิญานุภาเวนะชสะพิญญาณญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัมพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมพัน สัมภปริตตา นุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัมภโลคะโสกุปัฏฐวะทุกข โทมะนัสสุ โทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุสัมภะอันตรายาปิวินัสสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัมภทาอากาสะปัฏฐะตะวะนะภูคังคาสะหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาสุนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตา สัมภธรรมานุภาเวนะสัทธาสุนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาสุนทีภวันตุเต นักขันตยะขภูตานังปาปะขะ นิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังวุทเวนักขัตตยะขภูตานังปาปะขะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังวุทเวนักขัตตยะขภูตานังปาปะขะนิวารณาปาริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังวุทเว บทที่สิบหกพันเทตะละกัตถาถาอติตังนาคะ นาวาคะเมยะนัปปติขังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะทีธรรมปหินันตังอัปปตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะ นุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. ก็เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีย่อมสงบย่อม พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด Abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭha. Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นเราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ